อาหารที่จะช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่างให้กับร่างกายของคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีเมนูอาหารนะคะหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ผักนะคะ หรือว่าผลไม้เนี่ยตอนนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะรับประทานได้นะคะ เพื่อสร้างความเป็นกรดและเป็นด่างนะคะ ที่สมดุลให้กับร่างกายของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีมาแนะนำนะคะ ก็จะมีเป็นพวกข้าวกล้องนะคะ เมล็ดพืชต่างๆจำพวกเช่นนะคะ แฟลกนะคะ อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง ลูกเดือยนะคะ งาดำ และผลไม้ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะผักใบเขียวนะคะ เช่น ผักบุ้งนะคะ ปวยเล้ง ขึ้นช่าย หรือ กระเทียมนะคะ และแน่นอนนะคะว่าเมนูอาหารไทยของเรานะคะ ก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ เช่นแกงส้มนะคะ หรืออาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แค่ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าแม้กระทั่งอาหารนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกรับประทานได้นะคะว่า เมนูไหนเนี่ยที่จะสร้างความเป็นกรดด่างในร่างกายของเรานะคะ เราเลือกให้ตัวเราเองได้นะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ